เทพเจ้ากวนอูที่ได้รับการยกย่องให้เป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์และคุณธรรมสูงส่ง ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมชาวจีนถึงให้ความสนใจมากขนาดนี้ กวนอู หรือชื่อในสำเนียงจีนกลางว่ากวนอวี เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องอย่างมากจากชาวจีน ตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันว่าเต็มไปด้วยความซื่อสัตย์ซึ่งในลัทธิเต๋ายกให้กวนอูเป็นเซียนแห่งความจงรักภักดี และในพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายาน ก็ยกให้กวนอูเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเรียกว่าพระสังฆรามโพธิสัตว์หรือเจียนหลานพูซ่ากวนอูเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในราชวงศ์ฮั่นหรือในสมัยสามก๊กที่คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดี ท่านเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติของการเป็นผู้นำและมีคุณความดี จนได้รับขนานนามว่าบุคคลแห่งความซื่อสัตย์ถือคุณธรรมกตัญญูรู้คุณและความกล้าหาญนอกจากนี้ชาวจีนยังนิยมไปไหว้เพื่อขอพรเรื่องโชคลาภและบารมีนั่นเอง ใครที่ชอบฟังเรื่องราวสนุกๆแบบนี้กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะ